สวัสดีครับ อยู่กับผม KoZaaa Tv เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Kamen Rider Kuuga นะฮะ ตอนที่สองแล้วนะครับ หลังจากตอนแรกผมทำเนื้อเรื่องไปแล้ว ใครไม่ได้ดูกดไอบริเวณมุมบนขวาได้เลย ไป วันนี้เราจะมาเล่นคูกะในร่าง อ่า คูกะร่าง Going Form ที่ร่างไม่สมบูรณ์แบบนะครับ มา
ゲゲルゾ・ザジレス。
รอมาโหลดก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง มาแล้ว อืม อืม โอ้ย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 อืม ต่อยทำไม อืม ต่อยกูทำไม อืม เรียบร้อย หลบทำไมเล่า นี่ ฟึบ นี่ เขาแบบว่ามันเป็นร่างที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ โอ้ รอนกินี้เหรอ โอ้ยโอ้ยอืม โอ้ย หลบ หลบ วิ่งหนีมาทำไม วิ่งหนีทำไม อืม วิ่งหนีทำไม โอ้ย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 โอ้โห อืม เอ้ย มัน มันบล็อก บล็อกทำไมแล้ว อืม เรียบร้อย โอเค ไป ถัดไป ต้องเจอกับ โอ้ คุรอนกินี้เหรอ ที่มันต้องการเข็มขัดไอ้คูกะคืน คูกะ คูกะคืนนี่ ร่าง Growing Form เป็นร่างที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับผม อืม ต่อยกูก็ไม่เข้า เฮ้ย มัน มันหลบ อืม หลบทำไม นี่เรียบร้อย มา เสียเวลาวะ <laughs> โอ้ กุรอนกิแรด <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหือ อืม ต่อยล่างให้ โอ้ยโอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย มา เอ้ย ไม่โดน ไรเดอร์คิก อืม เตะหลังเนี่ย อืม ถอยได้ โอ้ย โดน เรียบร้อย แพ้ละ ไม่เป็นไรฮะ เก็บไปทั้งหมด สามโถ ไม่เป็นไรฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์กันมาเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย